ถ้าผมกัดอะไร ผมก็จะรู้ถิ่นกำเนิดสิ่งนั้น
ผู้จัดการกบคะตกลงรองเท้านี่มันจริงหรือว่าปลอมคะ
ของปลอมมาจากเซินเจิ้น
ว่าแล้วเชียร์ทำไมถึงถูก
ผู้จัดการกบคะ ช่วยกัดแขนฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันอยากรู้ว่าฉันอพยพมาจากที่ไหน พ่อแม่ของฉันเป็นใคร ฉันจะไปตามหาเขา
ได้สิ เดี๋ยวดูให้
เย้ ฉันเป็นคนพม่า ถึงว่าชอบกินไก่ มิงกะลาบา
หลังจากนั้นผมก็ใช้พลังที่มีช่วยคน
คุณยังหาพ่อแท้ๆของคุณไม่เจอเหรอคะ
ใช่ครับ ผมตามหาเขามาเป็นสิบปีแล้ว แต่ยังไม่มีวี่แววเลยอะ มีแต่รูปขาดขาดเนี่ยแหละ ที่แม่ของผมเขาทิ้งไว้ให้
ค่อยๆหานะคะ เดี๋ยวคุณก็เจอเขาค่ะ
ผมแค่อยากเจอหน้าเขาสักครั้งหนึ่ง ผมอยากรู้ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยเป็นยังไง
อ่ะ จริงๆ ฉันมีวิธีทำให้คุณเจอพ่อของคุณนะคะ แต่ว่า มันอาจจะแปลกๆหน่อยอะคุณโอเคไหม
จริงเหรอครับ ผมโอเคนะ ผมอยากเจอเขาจริง
พ่อคะ
เอ้าว่าไงลูก
เน็ตนี่พ่อเรา พ่อคะอันนี้เน็ตแฟนหนูค่ะ คือว่าเน็ตเขาอยาก จะ
ๆ ผมมาตามหาพ่อครับ เห็นนิ้งบอกว่าพ่อสามารถรู้ได้ว่าผมเกิดมาจากใคร
ใช่ใช่
พ่อช่วยเน็ตเขาตามหาพ่อหน่อยนะคะ
เอาแขนมาสิ
ทำไมถึงไม่มีข้อมูลล่ะ
เป็นไปไม่ได้ ทำไมถึงไม่ขึ้นข้อมูล หรือว่าพ่อจะใช้พลังเยอะเกิน เอาไว้พรุ่งนี้ได้ไหม
ได้ครับพ่อ
มันไม่มีที่ให้กัดแล้วล่ะเนท
ชาติเนี้ยผมคงไม่ได้เจอพ่อแล้วล่ะครับ
เนทกลับแล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะ รูปใครเหรอคะพ่อ
รูปพ่อนิ้งและพี่ชายของลูกนะ
ฮะ หนูมีพี่ชายด้วยเหรอคะ
ใช่ เขาคือพี่ชายคนละแม่ของลูก
ทำไมพ่อไม่เห็นเคยบอกเรื่องนี้กับหนูเลยอะ
พ่อไม่อยากจะรื้อฟื้นความหลังนะ เพราะว่าตอนที่พ่อกับแม่ของพี่ชายลูกแยกทางกันนะไม่กี่ปีพี่ชายของลูกเขาก็ตาย พอเน็ตเข้ามาตามหาพ่อ พ่อก็อดที่จะคิดถึงลูกชายคนนี้ไม่ได้ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่นะ อายุก็น่าจะประมาณไล่เลี่ยกับเน็ตแฟนของลูกนี่แหละ
มีแต่รูปขาดขาดเนี่ยแหละ ที่แม่ของผมก็ทิ้งไว้ให้
พ่อ พ่อมันจะเป็นไปได้ไหมว่าเน็ตอะคือลูกชายของพ่อที่เสียไป
ไม่น่าจะเป็นไปได้
แต่ว่าหนูเห็นเน็ตอะเขาก็มีรูปที่ฉีกแบบนี้เหมือนพ่อเลยนะคะ ถ้าเรามาต่อกันอะ หนูว่ามันน่าจะพอดีนะพ่อ
นิ้ง รีบไปตามเน็ตกลับมาเร็ว
ค่ะ
คุณว่าไงนะครับ
เน็ต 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 ฉันว่าพ่อฉันกับพ่อคุณอะคือคนเดียวกัน เพราะว่ารูปที่คุณมีกับรูปที่พ่อฉันมีอะมันขาดครึ่ง แต่ถ้าลองรูปนั้นมาต่อกันอะแล้วมันพอดีอะมันต้องรูปเดียวกันแน่เลยเน็ต คุณลองรูปมาเร็วเร็วๆรูป
มันเป็นไปไม่ได้หรอกนิ้ง
โอ้ยเน็ตเชื่อฉัน เอารูปมาก่อนรูป
มันเป็นไปไม่ได้ไง หมอเขาเพิ่งโทรมาบอกผมว่า พ่อของผม เขาเสียไปเมื่อสองปีก่อน แล้วผมก็รู้แล้วว่า ทำไมพ่อของคุณ จึงมองไม่เห็นข้อมูลของผม เพราะว่าคนที่ตายจากไปแล้ว มันจะไม่มีข้อมูลไงล่ะนิ้ง
ไม่จริงอะ
ผมขอตัวก่อนนะ
เน็ต